เตรียมตัวใน 5 4 3 2 1 นะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้นะฮะเข้าสู่ในส่วนของการ รีแคป นั่นเองนะครับผมวันนี้คือวันที่ 2 นะครับผมในรอบของเฟส 2 นะฮะ Switch System นั่นเองนะครับผมของ Play-Off Copenhagen Major นะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะฮะวัน Mad Duck Ranger นะครับผมแล้วก็คุณบ๊วย Gawgaba กับทางด้านของคุณโล Phenomenal นั่นเองฮะสวัสดีฮะคุณบ๊วยคุณโลครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โอเคนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะว่าการแข่งขันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับตอนนี้คู่แรกนะฮะก็ต้องบอกนะฮะว่าเป็นชัยชนะของฝั่งสกาครับผมที่สามารถตบความแซบแลมของฝั่งเลเว่นที่แหกปากตลอดเกมแต่สุดท้ายก็แหกแพ้ไปนะฮะด้วยสกอร์
อืม
8-6 ที่ทางด้านในส่วนของคาเฟ่โดซิออฟสกี้นั่นเองนะครับผมอ่ะคุณโลไฮไลท์คู่นี้เป็นไงบ้างครับในส่วนของชัยชนะของสกาครับ
ผมมองว่ามันจุดเริ่มต้นก็คือลาเว่นเลยนะคือจังหวะเริ่มแรกคือจนมาถึง
อือหือ
phase ก่อนที่สลับฝั่งลาเว่นทำได้ดีมาก
อืม
ตัดการเข้าแรกของสกาใช้จังหวะ aggressive ได้ดีและยิงได้คมมาก timing ทุกอย่างเป๊ะสกาแทบไม่ได้ตันขออภัยครับสกาไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะในส่วนของตรงนี้แต่พอเปลี่ยนฝั่งเนี่ยกลายเป็นว่าเหมือน สกาเขาชะลอลงเลเว่นมีการ aggressive ออกมานะในการที่เขาเล่นฝั่งรับกลายเป็นว่าสกาตัดได้ยึดโซนได้พอเขาเริ่มยึดโซนแรกได้ของสกา
อืม
กลายเป็นว่าเลเว่นเอาตัวออกมาเพื่อ aggressive ใส่โดนตัด trade ไปเหลือคนน้อยกว่าสกาเขาค่อยๆบี้ค่อยๆไล่แล้วมีจังหวะที่ aggressive ก็มีนะสกาคือแบบว่าพยายามที่จะทิม site wide ออกบ้างเข้าบ้างผมว่าสกาในส่วนของคาเฟ่ที่เป็นฝั่งบุกอะทำได้ดีแต่พอสลับพอจุดเปลี่ยนอีกทางคือพอมา overtime เป็นจังหวะที่เลเว่นเนี่ย พยายามฝืนสุดชีวิตแล้วแต่สกาตีกลับมา overtime ใช่ไหมถ้าผมจำได้นะ
อืมใช่
อ่ะพอกลับมาปุ๊บกลายเป็นว่าด้วยกำลังใจและแรงฮึดของทางฝั่งสกาที่แบบเหมือนเขาโดนกดด้วยความกดดันในการที่จะโดน run out หรือโดนที่ฝั่งเลเว่นสวิงมาเนี่ย
อืม
เขาปลดปล่อยมันออกมาได้และเลเว่นอ่ะรับจังหวะในฝั่งของสกาไม่ได้กลายเป็นว่าสกาแบบชนะไปได้แบบ8-6แบบสุดยอดผมบอกเลยว่านั่งดูแล้วมันมากคู่นี้
อืม ครับ
ครับผมอ่ะก็ต้องบอกนะครับว่าเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่าเลเว่นเองตอนนี้ไปสายล่างเป็นทีมแรกสกาเองถือว่ารอดพ้นนะนี่คือสายล่างนะอันนี้ recap กันนิดนึงนะครับก็ดิ้นรนกันไปใคร3ก่อน
ครับ
Elimination คือส่งถูกส่งกลับบ้านแน่นอนนะครับผมอ่ะเลเว่นทีมแรกแล้วมาคู่2กันดีกว่าคู่2เดี๋ยวผมจะโยนให้ฝั่งคุณบวยนะครับผมทีเนี้ยประเด็นก็คือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะ
อืม ครับผม
ผิดคาดสำหรับผมพอสมควรฮะระหว่าง G2 กับ MNM ครับ ที่ด่านคาเฟ่โดสยูสกี้เช่นกัน ประเด็นสำคัญก็คือว่าสกอร์
อืม
8-7 แล้วประเด็นก็คือ MNM อ่ะช่วงตอนต้นอ่ะทำดีมากซะด้วยซ้ำนะ ที่ทำให้ฝั่งของ
อืม
G2 เองอ่ะลำบากที่ครึ่งทาง 3-5 เนาะแล้วพอกลับกันเนี่ย
ครับ
G2 ฮึดกลับมาแล้วพลิกเบียดชนะ MNM แบบไม่น่าเชื่อครับคุณบ๊วย
เอาจริงต้องบอกว่า G2 เองอ่ะในฐานะแชมป์โลกนะครับ ก็เกือบไปละสำหรับวันนี้เกือบจะแพ้รอบที่2นะ
อืม
ดีที่ได้ฟาเบียนตั้งสติผมชอบการ pause นะ ก็โดนฟาเบียนเย็ดหูไปหนึ่งที
เออ
เหมือนจะแบบโอ้โห
<laughs>
<laughs>
สติกลับมานะผม G2 เอ้ย
แบบเย็บเย็บ เย็บหนักเลย
เหมือนลืมไปหรือเปล่าว่าเราแชมป์โลกนะเว้ย แหมวันนี้เล่นเอาหน่อยนะฮะ ก็ comeback กลับมาได้เอาจริงก็เป็นการเฉือนการชนะนะ
อืม
ซึ่งคู่นี้เกือบกันกินกันเกือบไม่ลงนะครับผมสำหรับ
ใช่ใช่
G2 สุดท้ายแล้วต้องชมนะว่าสติของ G2 เนี่ย ดีกว่า M&M ช่วงท้าย phase จริงๆ เพราะว่าช่วงต้น
ใช่
phase เนี่ย M&M ดูดีกว่านะ
อืม
พอ pause ปุ๊บเหมือนตั้งสติได้อย่างเงี้ย ลูกเก่าลูกอะไรมาหมด ก็สั้นๆแค่นี้ครับสำหรับ M&M เฉือนเอ้ยไม่ใช่ G2 eSport เฉือนชนะ M&M ไปได้ 8-7 ที่คาเฟ่นั่นเองนะครับ
ใช่ คือตอนแรก
ไม่เยอะไม่เยอะ
ก็แอบสรุปนิดนึงก็คือว่า G2 เนี่ยเกือบแล้วนะที่จะลงไปสายล่างแบบเหมือนจะทำ story ใหม่อ่ะนึกออกปะเออทีนี้กลายเป็นว่า
อะไร
M&M อ่ะ
คอนเทนต์เนี่ยคอนเทนต์
เออต้องลงไปทางด้าน Elimination Bracket อ่ะกลายเป็นว่าเป็นก้างขวางคอชิ้นโตชิ้นแรกเลยนะที่จะเป็นแบบขึ้นชื่อว่าเล่นเขี้ยวแต่ว่าลงไปสายล่างอย่างเต็มตัวของ M&M นั่นเองอ่ะ
ใช่
ก็รอลุ้นนะฮะว่า M&M จะเป็นอย่างไรครับผมไปเราไปสู่ทางด้านของคู่ที่3กันดีกว่าครับเดวอน หรือที่เรารู้จักกันในตอนนี้นะฮะชื่อเป็นทางการคือ D+ นะครับเคียนั่นเองเจอกับ Falcon ครับ คู่นี้ผมก็ต้องบอกนะฮะว่าเป็นการเล่นที่ตื่นตาตื่นใจแต่ตื่นตาตื่นใจอยู่ฝั่งเดียวของทางด้านฝั่งของ D+ เคียครับผมที่ไปตบใส่ Falcon ที่ด่านวิลล่าครับคุณโลสรุปให้ฟังหน่อยฮะ
ใช่ ใช่ฮะ คือในช่วง phase กันคือเริ่มมาในฝั่งของ Falcon เป็น phase กันก่อนคือจังหวะสวิงนะผมบอกเลย Falcon จุดเด่นของเขาอยู่แล้วคือจังหวะการเล่นดุดันเราจะสังเกตว่าทีมหลายๆทีมตอนนี้เล่นจังหวะดุดันแล้วก็จังหวะเขาเรียก aggressive อะออกมาตัด
อืม
บอกเลยว่าทำได้ดีมากในเมเจอร์นี้คือแบบแต่ละทีมคือยกระดับการยิงขึ้นมาแต่ด้วยว่า Falcon อะเจอทีมอย่าง ดีพาสเกียใช่ไหม
อือฮึ
กลายเป็นว่าพอช่วง phase การที่เขาสวิงออกมาเขาได้อย่างฟลอเรนติโนแล้วก็ในส่วนของน่าจะเป็น ซีโร่คิวสองคนนี้คือโดดเด่นมากในส่วนของ Falcon ทำให้เก็บแต้มเกมรับไปได้ถึง3แต่ดีพัสเนี่ยก็ยังคงความนิ่งก็คือจังหวะไหนที่เขาเก็บได้เขาเก็บได้คือจังหวะที่ทางฝั่งฟลอเรนติโนหลุดมาเขาสามารถรวบได้เขารวบทันทีกลายเป็นว่าเสมอกันกลายไปเป็น3-3แล้วพอเปลี่ยนฝั่งมาเป็นฝั่งของเดวอนเคียรับบ้างกลายว่าเหนียวเหนียวกว่าเห็นชัดเจนจากทางฝั่งของ Falcon เนี่ยคือเจาะในส่วนของ ในฝั่งของดีพัสเคียถามว่าเจาะได้ไหมเจาะได้แต่มันเหมือนแบบว่าทีพัสเคีย Falcon อ่ะเป็นดาบที่ทิ่มลงไปในน้ำอ่ะคือทิ่มเข้าซ้ายไปได้ก็จริงแต่ก็โดนน้ำห่อหุ้มไว้กลายเป็นว่า กลายว่าดาบที่ทิ้งลงไปมันไม่ได้สร้าง damage ต่อของเหลวมากพอก็กลายเป็นว่าฟอลคอนแพ้ไปโดยแบบว่า
โอเค คุณโลกำลังจะบอกว่าคว้าน้ำเหลวนั่นเอง <laughs> เรามาดูคู่ไฮไลท์อีกหนึ่งคู่กันดีกว่าครับ
ใช่ขวาน้ำเหลว
ซึ่ง
ครับ
แลจะไม่เป็นไฮไลท์และแลที่จะเป็นจุดเขาเรียกว่าอะไรคุณบวย ผิดคาดเนาะกับสกอร์ที่เกิดขึ้นนะระหว่างคู่ M80 กับนิมฮะ
อืม ครับ
คู่นี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะโยนไปให้ทางด้านฝั่งของคุณบวยเลยครับผมไปแข่งกันที่ด่าน
อืม
ชาเล่ครับมันเกิดอะไรขึ้นฮะคุณบวย
ชาเล่ ใช่ครับ แหมครึ่งทางแรกต้องบอกว่าเสมอกันที่3-3นะรูปแบบเกมเนี่ยต้องบอกว่าสูสี
อือฮึ อืม
ซึ่งเอาจริงผม คิดว่า M เอ้ยไม่ใช่ M M M80 เนี่ยคือเขาจะกลับมาได้ในทีมรับนะผมแต่ว่าผิดคาดนะ
อืม
คือ M80 บุกก่อน ซึ่งนิฟเป็นฝ่ายตั้งรับต้องบอกว่านิฟเองอ่ะเล่นเกมที่น่าอึดอัดนะครับผม M80 ต้องใช้ skill play ในการแงะพวกเขามีระเบียบมากในการตั้งรับนะสำหรับนิฟกลายเป็นว่าโอ้โหเฉือนกันไม่ลงใน phase แรกหรือว่าครึ่งทางแรกนั่นเอง
ถูกต้อง
เสมอกันที่ 3-3 แต่พอครึ่งทางหลังเนี่ยโอ้โหนี่จุดเปลี่ยนนะ
ครับ
เห็นได้ชัดว่า NIP เล่นเกมบุกได้แบบว่าเนียบมาก
ถูกถูก
นะครับผม M80 แบบพยายามที่จะดิ้นรนแต่สุดท้าย NIP ด้วยความที่เล่นเป็นทีมอ่ะ คือมันมีช่องเบอร์เริ่มเลยครับของ M80 อันนี้ผมว่าเป็นจุดอ่อนหนึ่งเหมือนกันเรื่องของ stat หรือว่าช่องว่างที่แบบปล่อยให้ NIP set plant เกือบตลอด
ใช
กลายเป็น่ว่า4ราวข้างหลังที่ NIP เล่นเกมบุกเนี่ยชนะรวด แล้วแบบว่าทิ้งห่าง M80 แล้วจบเกมไปเลย อันนี้ซึ่งเป็นการบ้านของ M80 นะ ก็หล่นไปในส่วนของสายล่างเนาะแพ้อีกรอบหนึ่งก็ เรียบร้อยกลับบ้านนะสำหรับทีม NA ทีมนี้
ใช่
ต่อให้คุณมีสปอยหรือว่าในส่วนของไอคอนิกที่สวิงเก่งขนาดไหน แต่ว่า site โล่ง NIP เห็นช่องปุ๊บเขา plant ได้ คุณ retake ยากเว้ย ซึ่ง NIP ขึ้นชื่อเรื่องความแบบ ความเขี้ยวอ่ะ
อืม
กลายว่า M80 ก็กลับไม่ได้จังหวะ retake เป็นแบบนี้ซ้ำๆนะครับผมในเกมรับของ M80 เห็นได้ชัดว่า NIP ทำกันบ้านมาดีมากนะครับ ก็จะบอกว่าแพ้ทางไหม
ถูก
คือตอนแรกที่คาดหวังก็คือ M80 ก็น่าจะชนะ NIP แหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปแพ้
เออ
Virtus Pro มาเนาะ ส่วนของ NIP นะครับผมก็เลยคิดว่าโอ้
อย่าง อืม
น่าจะเป็นงานง่ายของ M80 แต่ว่าผิดคาดนะครับวันนี้
เพราะว่าถ้าเกิดอย่างคู่มิเกียผมบอกเอฟิโนบอกว่าฟ a ลคอนจังหวะบุกคว้าน้ำเหลวอะ M80 อะจังหวะรับอะ คือคว้าลมทะเลาะตัวเองเว้ยถ้าสรุปให้สั้นๆ จริงๆ
จริง
เพราะว่าจังหวะสำคัญสำคัญคือมันปล่อยพื้นที่ให้ฝั่งของนิมอ่ะเข้ามาแล้ว
คือ
planting เฉยเลยหรือจังหวะที่ยืนตัวลอยอยู่ใช่ไหมแล้วก็โดนเขาอัด อัดอัดแบบงงๆเข้ามาครับอ่ะเราไปคู่กันต่อไปกันต่อดีกว่านะเพราะเดี๋ยวเวลามันไม่พอนะครับเฟสนะฮะเจอทางด้านกับ Space Station ที่ทางด้านธีมปาร์ครับแล้วก็ต้องบอกครับว่า เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อนะฮะว่า Space Station เมื่อวานเล่นเจอ G2 โค่นเทพครับส่วน FaZe Clan เมื่อวานไปเจอ M&M นี่คือ กลับกลายเป็นว่าฝั่งของ FaZe Clan ที่ Theme Park เนี่ยชนะ Space Station ด้วยสกอร์7-4 ครับผม อ่ะฟิโนว่าไงฮะ คู่นี้
คือคู่นี้ FaZe Station อ่ะผมให้เครดิตเลยนะ Cyber Zero ก็คือจังหวะ
อืม
Entry เพราะว่า FaZe Clan บุกก่อน จังหวะ Entry แรก
อือฮึ
Cyber Zero ทำได้ทำให้ทางฝั่งของ FaZe Clan อ่ะเดินเกมได้ง่ายขึ้นจังหวะ kill จังหวะการ fight สำคัญเขาเก็บอยู่จังหวะไหลที่ไปจี้ site คือเขาทำได้ในส่วนของ FaZe Clan ด้วย skill play ส่วนตัว และด้วยผู้เล่นเขาที่มีคนมากกว่าด้วยว่าเป็นด่านทีมปาร์คฝั่งบุกกินพื้นที่เร็ว ฝั่งรับโดนยิงคนเหลือน้อย ถูกกดดันใน site เจาะได้กลายเป็นว่า เก็บแต้ม win ได้ถึง 3-1 ในช่วงของ phase แรก แต่พอฝั่ง NG ตั้งหลักได้ตีกลับมาเป็น 3-3 กลายเป็นว่าตอนเนี้ยเกมกลับมาเสมอกัน แต่พอเนี่ยจุดเปลี่ยนอย่างคือ FaZe Clan ไปเป็นฝั่งรับ กลายเป็นว่าไซเบอร์ซีโร่นะครับ ด้วย Valkyrie ของเขาบวกกับผู้เล่น ใน site อย่างฮาร์ดี้แล้วก็ในส่วนของ KDS
อืม
กลายเป็นว่าพอฝั่ง SG บุกอ่ะโดนทางฝั่งของ Cyber Zero ที่เป็น Entry เป็นในตัวของ frontline แรกตัดแบบบอกเลยว่าอย่างน้อยเขาคนหนึ่งตัดได้ประมาณ 2 คนในช่วงของ phase แรกๆ phase อะไรเพฟ phase การล่าโดนด้วย Solid หรืออะไรของเขาที่เขาหยิบมา
อืม
ทำให้ในส่วนของ AG อ่ะ no info และถูกตัดผู้เล่นถึง 2 คนและ site ทีมปาร์คเป็น site ใหญ่การที่ฝั่งบุกอ่ะโดนตัดผู้เล่นแล้วต้องเข้า site ใน site ที่มันใหญ่และมุมคอที่มันเยอะทำให้ FaZe Clan อ่ะได้แต้มในฝั่งกันอ่ะรัวๆยันขึ้น overtime แต่ก็เกือบตีกลับมาได้ในช่วงของช็อตสุดท้าย match point ก็คือ SG มีผู้เล่นเยอะกว่า แต่ด้วยว่า info เขาครบด้วยในส่วนของ Valkyrie ที่ทางฝั่งของ Cyber Zero เนี่ยหยิบมาเป็นประจำนั้นในส่วนของที่
เซล่าอ่า อ่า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 
กลายว่านั่นแหละฮะทำให้เป็นจุดเปลี่ยนมี info แล้วก็บวกกับคนใน site เขาทำได้ FaZe Clan เลยเก็บ win ไปถึง7-4 win
อ่ะตามนั้นนะฮะก็กลายเป็นว่า Space Station ที่เราพูดกันตอนนี้ก็คือจะเป็นทางด้านของสายบนแล้วนะ เพราะทั้งคู่เนี่ยชนะกันมา 2 ครั้งนะครับผมทำให้ตอนนี้ Space Station ก็กลับมาทางด้านของสายกลางเรียกว่าสายกลางแล้วกันนะ สายตรงกลาง ส่วน FaZe Clan เนี่ยก็คือชนะอีกรอบหนึ่งนะฮะก็คือจะเข้าสู่ รอบ final ทันทีนะ ก็ตามลุ้นกันไปครับผมเราไปคู่ไฮไลท์ที่คิดว่าจริงๆ ผมตอนแรกคิดว่าคู่นี้จะเป็นคู่หมายเลขหนึ่งครับ ก็คือจะเป็นคู่อย่างไวตัสโปเจอกันทั้งฝั่งของบูฟ นะ
ครับ
เจอกันที่ฝั่งของวิลล่าประเด็นก็คือผิดคาด
อืม
มากมากก็คือว่า map เนี่ยทางด้านของวูฟเองเนี่ย คือชนะทางด้านของ M80 แบบชนิดที่ว่าหักปากกาเซียนมา 8-7 ในวันแรกของ Play-Off ใช่ปะไวตัสโปก็เลือกมาเลยครับอยากเจอฮะขับเฮาส์ฉันผ่านมาแล้ววิลล่าบ้านแกใช่ไหมวูฟมาเลือกเจอกันหน่อยกลายเป็นว่าสกอร์ผิดคาดมากครับ 7-1 ฮะฮัลโหล ฮัลโหล 7-1 นะครับผมครึ่งทางแรกมาก็คือสยองแล้วครับทางด้านไวตัสโปขย่มจัดใส่ทางด้านฝั่งของวูฟแล้ววูฟเองสุดท้ายก็ทานไม่ไหว แล้วก็พ่ายแพ้ครับของไวตัสโปด้วยสกอร์ที่ผิดคาดอย่างเหลือเชื่อครับคุณบ๊วยช่วยขยี้ให้หน่อยครับ
อ๋อต้องบอกว่าเละนะครับ เกมนี้ Virtus Pro เล่นดีกว่าเยอะมากๆ
<laughs>
Wolf Esports เนี่ยเมื่อวานอย่างเทพ ตอนเจอกับในส่วนของ M80 เนี่ยโอ้โหจังหวะกันไฟเป๊ะ แผนเป๊ะ แต่วันนี้มาเจอ Virtus Pro
อืม
โอ้โห ผมบอกเลยว่าจอยสติ๊กอย่างแบกนะผมเล่นดีแบบทุกมิติมากๆนะครับผม เหนือทางด้าน Wolf คือกดไปแล้ว 5 เกมใน 6 เกมอะแต้มเกมบุกอะคือแบบ Wolf ที่แบบว่ารับแน่นๆในเกมวันก่อนเมื่อวานของ M80 นะหายไปไหนไม่รู้
อืม
วันนี้เหมือนคนละทีมนะผมโดนกระทืบเละ แล้วปิดท้ายด้วยเกมรับ 2 เกมของ Virtus Pro นะครับ ก็จบไปที่ 7-1 จริงๆไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะ คือ Wolf แบบ เหมือนแบบไม่มีไฟเล่นปะวะ <laughs> พอเมื่อวานแบบพอเจอ
move
M80 แล้วแบบไอ้เหี้ยคึกอะเหมือนแบบหมั่นไส้สปอยอย่างเงี้ยปะไม่รู้เหมือนกันนะวันนี้ผมรู้สึกว่า
จังหวะ อืม
ผมมองว่าจังหวะมันไม่เอื้อกับวูฟนะ เพราะว่าวัตสโปเล่นเคี่ยวเคี่ยวมาก จังหวะเน้นเขาเน้นแบบสุดแล้ววูฟคือแบบว่าเหมือนพยายาม
ถูก
stick อยู่ในแผนอ่ะกลายว่าพออยากจะเอาขาออกจากแผนอ่ะมันทำไม่ได้ กลายว่าพอโดนนวดเยอะๆอะ
ผมว่า จังหวะการเข้าของ Virtus Pro ต้องชมเขาด้วยให้เครดิตด้วยว่ามาแบบคมและทีเดียวคือหายเลยสำหรับเกมรับวูฟอะแล้วจังหวะ
ใช่ ถูก
flank ของบีบูคือเล่นคล้ายๆวันที่เจอ M80 นะผมก็คือมีแบบมีตัวซุกลึกแต่ว่าจังหวะมา
อือฮึ
flank มันมาใน timing ที่แบบว่า Virtus Pro มัน take site ได้ตลอด แล้วความเก่าของจอยสติ๊กวันนี้เห็นได้ชัดนะผมจังหวะดัน
ใช่
site เนี่ยมาเพียเดียวปุ๊บแตก
แต่
site แตก site แตกแล้วก็จบเลยที่ 7-1 นั่นเองนะครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรเยอะครับ
ใช่ครับผมอ่ะตามนั้นนะครับผมก็ต้องยอมรับฮะว่าหลังบ้านไวตัสโปและตัวผู้เล่นฉลาดจริงครับผมเล่นอย่างกับหมากรุกฮัลโหลทุกช็อตนะฮะก็ทำให้ทางด้านไวตัสโปตอนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเก่งและลอยลำที่หลายคนจับตามองโดยเฉพาะ meta ที่เขากล่าวว่าเป็น variant หรือว่าเป็นข้อแตกต่างที่สวน meta มาแต่เดี๋ยวค่อยขยี้นอกรอบอีกทีนึงนะฮะว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่จริงอย่างไรเพราะว่าผมเห็นต่างกับสิ่งที่ฝั่ง analysis ของฝั่งตอนนี้เมเจอร์เขาพูดกันอยู่นะครับอ่ะเราไปคู่ต่อไปกันก่อนดีกว่าครับก็จะเป็นทางด้านของ
ครับ
Liquid นะเจอกับทางด้านของ W7M ครับซึ่ง Liquid เจอกับ W7M คู่นี้เป็นศึกดาร์บี้แมตช์ประจำ
อืม
ชาตินะฮะของบราซิลนั่นเองครับคือเจอกันที่แบงค์แล้วก็ต้องบอกนะฮะว่าที่เกินความคาดหมายก็คือว่า
ใช่
Liquid แม่งสู้ได้แต่ที่มันเหนือกว่านั้นก็คือ W7M เสือกมีกลืนในเรื่องของเกมเก่านะครับผมเพื่อที่จะชนะ
ใช่
ด้วยสกอร์สุดมันที่ 7-5 ที่แบงค์นั่นเองฮะอ่ะคุณโลคายี่เลยแต่ว่าเวลาไม่นานนะขอ
ใช่ครับ
เน้นๆเนื้อๆเลย
ก็คือทางฝั่งของ Liquid อะทำได้ดีในช่วงของ phase กันใช่ไหมแต่การ
อืม
แล้วบวกกับทางฝั่งของ W7M อะจบไม่ได้ด้วยในหลายๆจังหวะทำให้สกอร์สูสีไปสูสีมาแต่จังหวะ phase สุดท้ายอะต้องยอมรับว่า W7M เก่าจริงไม่ว่าจังหวะ retake ต่างๆหรือจังหวะคลาสโอ้โหผมบอกเลยว่าเป็นคู่ไฮไลท์ที่สมควรที่จะไปดูว่าจะได้เห็น2สไตล์ผมว่ามันอาจจะไม่เหมือน2สไตล์แต่แค่ เราจะเห็นสไตล์ได้ชัดที่สุดของ Liquid คือเขาเห็นโอกาสอะไรเขาจี้ด้วยการ fight ของเขาด้วยการวาง position ผู้เล่นเขาจี้เขาได้ เสร็จปุ๊บ W7M ถูกความคมของ Liquid เนี่ยทำให้ต้องแก้สถานการณ์ด้วยความยากลำบากแต่นั่นแหละฮะอึดกว่าแล้วก็ประสบการณ์ ความเก่าเกมผ่านมาได้ W7M ชนะไปแบบบอกเลยว่า ก็หืดอยู่นะ แต่ทำได้
นะฮะสำหรับคู่สุดท้ายครับผม
อืม
Dark Zero เจอกับทางด้าน Sonic ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคู่ดาร์บี้นะฮะประจำชาติอยู่
ว้าว
สหรัฐอเมริกา แต่
อืม
ที่ทีมปาครับผิดคาดไปนิดหนึ่งฮะ Dark Zero เองฟอร์มในการเซตในการวิธีคิดในฐานะที่จะเป็นเกมบุกเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยครับ แต่เจอเกมยิงฮะ ไม่ให้เข้าแม้แต่นิดเดียวในเกมมารับของ Sonic ครับ แล้วแพ้ลุยเลยฮะด้วยสกอร์1-7 แล้วส่งทำให้ทางด้านฝั่งของ Sonic เนี่ย เตรียมที่จะเข้ารอบต่อไปทันทีครับ อ่ะ คุณบวยขยี้เลยฮะ
ครับผม อันนี้เอาจริงไม่ผิดคาดนิดหน่อยนะผิดคาดมากนะครับผม <laughs> Dark Zero เอาจริงครึ่งทางแรก
<laughs>
0-6 กับโซนิกเนี่ยต้องบอกว่า6ราวของโซนิกเล่นเกมรับดีมาก
อืม
ระเบียบนิ้วนะผมคือถ่วงเวลาโซนแรกเสร็จ Dark Zero พยายามแบบคือก็คือตามโซนตาม timing นะแต่สุดท้ายแพ้กัน
อืม
fight เรื่องของการ crossfire ของ โซนิกทั้งหมดซึ่งเล่นดีมากนะผมจังหวะสื่อสารถือว่าช่วยกันได้ดีมากทำให้เกมบุกของ Dark Zero คือทำอะไรไม่ได้เลยคือแบบได้โซนก็จริงไว้มีลูกแบบลูกบ้าชวน
ใช่
แบบยิงสวนด้วย vertical มา ลองงัดแม่งเลยอะไรเงี้ย
ถูก
คือแบบว้าวโซนิกวันนี้คือกล้าเล่นและทุกการกล้าเล่นต้องบอกว่า
ใช่ฮะ
ได้ผลทุกราวนะครับผมทำให้ครึ่งทางหลังเนี่ยเราไม่ได้เห็นเกมรับของ Dark Zero เท่าไหร่แต่ว่าเป็นโซนิกที่ปิดไปได้เนาะต่อให้ตีตื้นมา 1-6 ก็จริงนะครับก็จะไม่ได้พูดอะไรมากแต่คือถ้าให้ขยี้ก็คือวันนี้โซนิกเล่นเกมรับได้ดีกว่าแล้วก็สมควรเป็นผู้ชนะนะครับก็จบที่ 7-1 นะสำหรับคู่นี้นะครับผม
ใช่ โอเคนะครับผมก็ต้องบอกนะฮะว่าการแข่งขันแบบสวิชที่เรากังวลว่าจะดูไม่รู้เรื่องตอนนี้ยืนยันได้แล้วนะฮะว่าโคตรสนุกแบบไม่น่าเชื่อนะครับผมอรรถรสใหม่ของปีนี้ในเมเจอร์อยากให้เมเจอร์ปีหนึ่งมีสัก10
อืม
ครั้งตอนนี้
ประเด็นคือลดเหลือ2ครั้งจาก3นี่แหละนะครับ
นั่นแหละน่าเจ็บใจจัดเลยอ่ะท้ายนี้นะฮะเราที่ผมส่งไปให้ใน Twitter เราลองดูนะฮะผลการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เนี่ยออกมาแล้วนั่นเองเดี๋ยวเราจะ recap ไปนิดนึงผมมีเวลาอีกประมาณ40วิทุกคนลองฟังผมเลยก็ได้นะทั้งคุณบูทั้งคุณโลนะฟังผมให้ดีนะสายบนสุดตอนนี้ถ้าชนะคือเข้ารอบเลยนะครับผมโซนิกเจอ W7M เว้ยแล้วไวตัสโปครับเจอเฟสแคลนสมน้ำสมเนื้อมากฮะสำหรับทางด้านของสายบนที่เตรียมตัวที่จะเข้ารอบถ้าชนะเลยนะแล้วตรงกลางที่ยังฟัดกันอยู่นะฮะชนะ1แพ้1สกาเจอD+ เคียร์ Space Station เจอ Wolf เว้ย Dark Zero เจอนิมเว้ย
อืม
Liquid เจอ G2 แล้วสายล่างที่ตัดสินชะตาถ้าเกิดใครแพ้คือกลับบ้าน Raven เจอทางด้าน M&M M80 เจอ Falcon ครับ Holy shit ฮะ
ว้าว
ทีนี้นะครับทุกคนครับผมหลังจากที่เราได้ดูในเรื่องของการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวถามคุณโล ก่อนแล้วกันคิดว่าทั้งหมดเนี่ยใน วันพรุ่งนี้ที่เราจะได้ดูในวันที่3ของ Play-Off เนี่ย คู่ไหนถือว่าเป็นไฮไลท์เป็นพิเศษครับ และเพราะอะไร
ถ้าผมดูเร็วๆตอนนี้ก็น่าจะเป็น Virtus Pro เจอกับ FaZe Clan และอีกคู่หนึ่งผมให้ Liquid กับ G2 ในความคิดผมนะ
อือฮึ
เพราะว่า ฟอร์มอะในส่วนของ Virtus Pro กับ FaZe Clan อะดีดีทั้งคู่เลย แล้วด้วยสไตล์ที่ Analysis เรนโบว์เขาคุยกันอะ กับ FaZe Clan ที่จี้จุดแล้วก็มีการ fight ที่ดุดันอะผมมองว่าคู่เนี้ยมัน เพราะว่าความเก๋าของ Virtus Pro ความสดความไวของ FaZe Clan เจอกันอะดูซิว่า จะเป็นยังไง และส่วน Liquid กับ G2 อะในมุมมองผมอะ G2 อะเหมือนตั้งเขาเรียกไง เป็นถึงแชมป์ SI แล้วก็เมเจอร์เนี้ยเขาต้องทำผลงาน กลายว่าเขาเรียกว่าภาระส่วนใหญ่อะก็จะตกไปอยู่ที่ G2 เรื่องความกดดันของฐานแฟน ส่วน Liquid อะเขาต้องการ เขาเรียกต้องการผลการแข่งขัน เพราะว่า Liquid อะเป็นทีมที่ดีมาโดยตลอดในส่วนของมาทุกเมเจอร์มาทุกการแข่งขันแต่ trophy อะที่ได้อะอาจจะยังไม่มากพอเขาก็ต้องการที่จะชนะ G2 เพื่อ เป็นตัวพิสูจน์ตัวเองว่าเอ้ยแชมป์ TI ฉันก็ตบได้
ตามนั้นแล้วของคุณบวยฮะคิดว่าคู่ไหนเป็นพิเศษบ้างครับ
เอาจริงก็เกือบทุกคู่นะครับ แน่นอนสายบนโฟกัสทั้งคู่นะ ก็สายล่างผมโฟกัสแค่ M80 ก็พอนะครับ แล้วคู่กลางเนี่ยเอาจริงเขาเรียกสายกลางแล้วกันนะ
อืม อือฮึ
ขอเรียกอย่างเงี้ยนะ จะได้เข้าใจง่ายนะครับ ก็จับตาดู APAC นะครับผม แล้วก็เป็นคู่Liquid กับ G2 นะครับ ที่ผมอยากดูนะสำหรับไฮไลท์พวกนี้
โอเค ตามนั้นตามนั้นตามนั้นถือว่าน่าสนใจนะครับผม แล้วก็ต้องบอกนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันเหมือนเดิมนะครับผมเริ่มที่6โมงเย็นผมว่าพรุ่งนี้มีสิทธิ์เลิกตี 4ตี 5เว้ย เอาจริงเพราะว่า Best of Three ไงข้างล่างอะ
หนักจัดเลยผมบอกเลยเป็นที
ข้างบนนี่มันคือ
หลับ
best
เป็นวันใช่
พรุ่งนี้อาจจะเป็น recap เวอร์ชันคนเมานะ เมาจากการนอนน้อย <laughs> 3 คนอยู่กัน <laughs> ยังไงขอบคุณทุกท่านมากนะฮะสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมทางด้านของการ recap ในช่อง YouTube นั่นเองของ Mad Duck Ranger นะฮะ ยังไงก็ฝากฝังทางด้านของช่องทาง stream ของ Phenomenal Man นะครับใน Twitch รวมถึง Gawgaba นั่นเองฮะขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วนะฮะชายคนนี้นะฮะใน
ขอบคุณครับ
Rainbow Six นั่นเอง โอเค อ่ะ ไปฮะ เจอกันตูม